สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม วันนี้เบียร์ก็มาซื้อข้าวให้แม่นะครับผม โรงสีใหญ่มาก ว้าว ใหญ่อลังการเนาะ
อยู่ที่คำปลาไหลเนาะ
ได้ เดี๋ยวเราจะเตรียมข้าวที่เรา เราไปไหนเนี่ย
เอาไข่ เอาไข่ใส่ข้างในไหมล่ะ เอานี่มาไว้นี่ไหมล่ะ
เดี๋ยวข้าว
ซื้อจักสอบอ่ะ
ห้า
ห้าสอบ
โอ้เสื้อดีไหมเขาแบบเอาไปลงใหม่เลยนะ
โอ้เอามดรถนะบอก
โอ้บัวเบิ้ลนะเด้อ เขามากกันยกลงที่อาหารนะนะ โอ้สีใหญ่มากครับ ไม่เครื่องสีเขา
โอ้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
อ่า
ใหญ่มาก
ไม่ไม่ต้อง
รถมาแล้วรถมาแล้ว มันโอเคอยู่บ่ล่ะที่เอาก็ทำมันหมุนเข้าข้างในบ่ล่ะ
บอกเลย
พ่อพ่อ
อ่า
ว้าวหนึ่ง
ห่างมาก
มันที่นักตูดละบัดนี้ อาเยอะหนีจากข้าเจ้านะ เบิกนะสอง สาม สี่ ห้าครบแล้ว ห้ากระสอบ
นะเริ่มจากเดียวกันนะ
ว้าวว้าว โอเคนะคะเราก็ได้ครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะ กลับกันแล้วค่ะ
วันนี้ วันนี้ภารกิจเราก็
โอ้หลายเลยเนาะ
กว่าจะ กว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ ภารกิจเยอะมากนะครับ
ไปหนึ่งวัน
กว่าจะถึงบ้านนะครับ
เราจะถึงบ้าน
กลับบ้านก็พอดีไปเตรียมวงเตรียมของขึ้นรถพอดีเลยนะครับ
ดีนะ เออ
โอเค
ดีที่หมักกงหมักไก่อะไรเสร็จ
อันนี้เราก็ถ่ายแบบมุมแบบอ่าที่ไม่เคยเห็นนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมกันก็มาซื้อข้าวให้แม่ที่โรงสีนะครับ วันนี้ ก็โอ้โห ไงดีนะโรงสีเนาะเครื่องสีเขาแบบว่าป้าตัวไม่เคยเห็นเลยเลยนี่ สุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับ หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านหาอะไรกินดีกว่าเนาะ
ถึงข้าวแล้ว ได้
ไปแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้า